สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <coughs> และในวันนี้เราอยู่กับคุณเต่าบินนะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะ ส่วนตรงนี้คุณ ห้าห้าห้า เคอรี่นะครับ อิรักสีเหลืองนะฮะ และตรงนี้จิมมี่ ที เอช นะครับ อเมริกาสีฟ้านะครับผม และทีมงานฝั่งล่างนะครับ คุณทินเดอร์นะครับ อเมริกาสีเขียวนะครับ สีโปรดผมด้วยนะ แต่ตรงนี้ทุยตรงนี้ เอ สองห้าหกห้า นะครับ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ และสุดท้ายนะครับ คุณชะเอมซ่านะครับผม อิรักสีส้มนะ อ่า วันนี้เราก็ยังอยู่ในทัวร์นาเมนต์ของคุณ จี ที โอ โอนิสุกะเช่นเดิมนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ให้โอกาสนัก cast เกมตัวเล็กๆ อย่างผมเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็ถ่ายทำได้นะ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามคุณ จี ที โอ โอนิซุกะนะครับ ก็ เข้า YouTube นะครับ แล้วก็ search หาช่องนะฮะ จี ที โอ Live Stream ได้นะฮะ ซึ่งตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ย ณ เวลานี้เนี่ย ก็เขาก็ไลฟ์อยู่นะ ยังถ่ายทอดสดอยู่นะฮะ ตามนั้นนะครับ ไปติดตามกันได้นะฮะ <coughs> แต่ในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าดามอกนะครับผม อ่า ซึ่งบริเวณหลังฐานของแต่ละฐานนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำมันให้ยึดนะฮะ คุณควรที่จะรีบสร้าง engineer ขึ้นมาแล้วก็ยึดนะครับ เพื่อที่จะสร้างโรงเก็บแร่ใกล้ๆบ่อพลอยนะครับผม เพราะว่าการเก็บพลอยเนี่ยจะให้เงินเยอะกว่าทองนะ อันนี้หลายๆท่านก็รู้ดีนะครับ แต่บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะฮะ อ่า นี่พลอยเนี่ยก็จะเป็นเพชรพลอยสีๆแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเรียกว่าทองนะฮะ อ่า โอเค สีม่วงเปิดด้วยเทอโรโดรนนะครับผม แมงมุมหุ่นยนต์แมงมุมของเรานะฮะ โอเค ประมาณนั้น <coughs> สีฟ้ามาแล้วครับ ไอ เอฟ วี อันนี้อะไรครับ คันนี้คืออะไรฮะ ซิลเหรอครับ Machine Gun นะครับ Machine Gun ไอ เอฟ วี แล้วก็ Rocketeer นะฮะ สีฟ้า สีเหลืองว่าไง Rhino สามคัน สีเหลืองเงินจะหมดแล้วนะ สีเขียว drop ทหารกันไว้หน้าบ้านนะครับ คุณทินเดอร์นะฮะ อันนี้อะไร อ๋อ หมา การสร้างหมามา scout ในช่วงต้นเกมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติมากนะ เพราะว่าหมานี่เป็น unit ที่เคลื่อนที่ไว ที่สุดนะครับในช่วงต้นเกมนะ โอเค สีฟ้า Battle Lab เรียบร้อย Mirage มาแล้วนะ ตอนนี้ของสีอะไรครับเนี่ย อันนี้เขียวใช่ไหมฮะ โอ้โห แล้วเขียวกับฟ้าเล่นเป็นพันธมิตรเหมือนกันด้วยนะครับ และ อยู่ข้างกันด้วยเอ้ยอยู่ตรงข้ามกันด้วยนะครับโอ้โหดูยากมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆคือคุณจิมมี่ ที เอช นะครับเอาปริซึมมาสองคันนะฮะกริซลี่หนึ่งคัน เตรียมตัวถล่มฝั่งสีเขียวนะครับคุณทินเดอร์แล้วยังไงครับทินเดอร์ จะป้องกันไว้ได้ไหมครับมีสีน้ำเงินมาช่วยอยู่นะครับสีน้ำเงินไล่ไถขึ้นไปเลยครับประชิดปริซึมเรียบร้อยครับ เอาปริซึมไม่แตกนะฮะโอ้ยปริซึมยังอยู่นะครับผม สงครามปริซึมแทงนะครับผม ยังอยู่นะฮะ สีเขียวมีการสร้างป้อมสอยหลังสนามบินนะครับผมเอาขายสนามบินทิ้งเลยนะฮะสีเขียวเอาเงินคืนนะครับผม <coughs> หรือก็แค่ไม่อยากปล่อยให้มันแตกนะฮะ โอ้สีเขียวเจอหนักมากนะฮะ ทั้งฟ้าทั้งเหลืองนะครับมารุมสีเขียวคนเดียว เป็นยังไงครับสีน้ำเงินมาช่วยช่วยได้ไหมครับช่วยได้ไหมครับยิงปริซึมทิ้งก่อนอย่างนั้นแหละฮะ และมาดูจังหวะเออมาดูณจุดนี้นะครับส้มกับม่วงนะฮะ น่าจะได้ปะทะกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจนี่คือฝั่งนี้นะครับผม คือส้มก็จะมาช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าเจอสีม่วงอยู่นะครับยังไงครับจังหวะตะลุมบอลมาแล้วแล้วรถเก็บแร่ของสีส้มมันลงมาเก็บข้างล่างนะฮะ โอ้โหเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย พร้อมที่จะแตกได้ทุกเมื่อนะฮะ อันนี้เนี่ยแตกแน่นอนครับแตกไปแล้วนะระเบิดตู้มเลยนะ สีฟ้าโอ้โหปริซึมสีฟ้ายังอยู่นะครับคันเดิมไหมเนี่ย หรือว่าคันใหม่ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้สีน้ำเงินก็มาช่วย มาช่วยอยู่ตลอดตลอดนะครับผมเฮ้ย ไดโน่เข้ามาอือโดนปริซึมเก็บหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับส้มกับม่วงเอ้าส้มส้มส้มตรงนี้ตายกลับมาบ้านก่อนฮะ กำลังรบไม่ไหวนะครับผม จังหวะนี้สีส้มยังไงครับไรโน่ใช่ไหมฮะจะเป็นไรโน่ออกมาใช่ไหมครับโอเคเป็นไรโน่นะถ้าเป็นเทโรโดรนนี่ก็น่าจะบันเทิงกว่านี้หน่อยนะ โอเคยังไงโอ้โหสีเขียว สีเขียวฐานจะไปหมดแล้วนะครับเหลืออย่างน้อยก็เหลือโรงทหารไว้อยู่นะฮะ แต่ว่าโรงเก็บแร่เขาไม่มีแล้วนะเนี่ย เงินทุนกองสุดท้ายของเขานะครับผม ยังไงครับสีฟ้า drop ทหารสั่งตั้งป้อมเรียบร้อยครับสีเหลืองบุกมาหาสีส้มนะฮะ สีส้มแต่ว่าสีส้มเคลียร์กับม่วงอยู่นะครับแล้วม่วงก็ได้สามบั้งเอาสามบั้งพังไปแล้วนะ ตอนนี้น้ำเงินว่ายังไงครับน้ำเงิน จะไปช่วยเพื่อนก็ไม่ได้นะฮะสีน้ำเงินเพราะว่าโดนบุกอยู่นะครับแล้วสีฟ้าส่ง Rocketeer มาป่วนนะครับอ้อมหลังบ้านฮะในขณะที่ส้มกำลังเคลียร์กับม่วงอยู่นะครับก็มีฟ้าแอบมาหลอยนะฮะ สีฟ้าจะทำอะไรครับสีฟ้าไม่ทำอะไรหน่อยเหรอฮะ ทำ damage โอ้โหมายิงโรงรถตรงนี้นะครับ แต่เขาก็สร้าง Flak ขึ้นมาเคลียร์นะครับผม ต้องดึง Rocketeer หนีขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผมเอามายิงโรงรถตรงนี้แล้วก็มี Flak ของสีน้ำเงินมาช่วยด้วยนะครับผมแล้วสีส้มตอนนี้แย่มากนะฮะ สีม่วงเนี่ยเขาได้สามบั้งไปหนึ่งคันแล้วนะ ยังไงครับยังไม่พังนะครับยังอยู่นะฮะสามบั้งอึดมากนะครับผมจะเรียกว่าอึดก็ก็ได้นะฮะจริงหรือว่าจะเรียกว่าดวงดีก็ด้วยนะฮะ โอเคยังไงครับโอ้โห Flak Flak มายิงไรโน่เป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นง่ายๆนะ ล้อเล่นนะครับเขาแค่สั่งให้มันมาจ่ออยู่ตรงนี้เฉยๆเรียบร้อย production สีส้มเหลือโรงรถสองโรงนะฮะแล้วก็โรงทหารหนึ่งโรงขายฐานใหญ่ทิ้งเรียบร้อยครับผม สีฟ้าบอกขอบคุณนะครับไม่แน่ใจนะฮะว่าขอบคุณอะไรกันไม่ได้จับนะฮะกล้องไม่ได้จับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณ เอ สองห้าหกห้า ไปแล้วครับสีน้ำเงิน ไม่ไหวนะครับชาเอมซ่าทินเดอร์ก็ไปเช่นกันนะฮะโอ้โห และแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณจิมมี่ ที เอช คุณเต่าบินแล้วก็คุณเคอรี่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะ donate มาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ